Hi สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแมทธิวนะฮะ เราก็อยู่กันเช่นเคยนะครับสำหรับงานติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็พิเศษมากๆครับ เป็นการติดตั้งจอ Android ครับในรถ TOYOTA PRIUS นั่นเองครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นตัวจอ Android จากบริษัท MICHIGA ครับเป็น PX 30 Series RAM 2 ROM 32 Apple CarPlay ANDROIDAUTO นั่นเองครับ ซึ่งในตัว TOYOTA PRIUS ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ติดตั้งแค่ตัวจอ Android ครับ ยังติดตั้งในส่วนของกล้อง Android หน้ารถด้วยนะครับ เป็นกล้อง Android อัจฉริยะนั่นเองครับ สำหรับในรถ TOYOTA PRIUS ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของ control พวงมาลัยครับผม แล้วก็ระบบ Steering Control แล้วก็ Air ต่างๆ เนี่ย จะสามารถทำงานได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ย จะทำงานร่วมกับตัว ฟังก์ชันเดิมๆของรถ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับตัว รถยนต์ TOYOTA PRIUS นะครับที่ได้ทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเนี่ยเป็นตัวจอ Android PX 30 Series จากบริษัท MICHIGA ครับสามารถเล่น Apple CarPlay ANDROIDAUTO ได้นั่นเองครับ สำหรับตัวจอ Android นะครับในความหมายเนี่ยก็คือ ตัวเครื่องเล่นวิทยุรถยนต์นะฮะที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ Netflix ครับหรือว่า Google Map ต่างๆเนี่ยได้จากตัว Play Store ตรงนี้นั่นเองครับ โดยตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของสเปคครับผม เป็นจอ Android ที่มีสเปคอยู่ที่ มีพื้นที่จัดเก็บครับ เป็น ROM 32 กิกครับผม แล้วก็มีในส่วน RAM นะครับ เป็น RAM 2 กิกนั่นเองครับ หรือว่าในส่วนที่เป็น เนี่ยฮะ ก็จะเป็นโมเดล PX 30 Series นั่นเองครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ สำหรับตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ย ก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube ครับ นี่ฮะ เรามาลองดู YouTube กันดีกว่า สำหรับตัว รถ TOYOTA PRIUS นะครับ ก็จะมีในส่วนของ control พวงมาลัยมาด้วยครับ เราจะลองเพิ่มเสียงกันดูฮะ
ไม่ใช่ภาพธรรมชาติ เพราะเมื่อเราซูมเข้าไปก็จะเห็นล แสงแวบขึ้นมาด้วย
หรือว่าสามารถเลื่อนคลิปได้ครับ นี่ฮะก็จะขึ้นเป็นวิดีโอที่ผมได้ทำการกดเมื่อสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเราเบาเสียงกันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับจอ Android จาก MICHIGA เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวสายไฟสำเร็จรูปนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆ เพียงแค่ เสียบสายไฟครับเป็นแบบ plug and play นั่นเองครับผม ระบบแอร์ในรถก็ยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมครับผมเนี่ยเพิ่มแอร์ลดแอร์ต่างๆได้ control พวงมาลัยครับผมเลื่อน track ครับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆเนี่ยทำงานได้เหมือนเดิมเลยแหละครับหรือว่านอกจากตัว YouTube นะครับก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Map นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ฮะ การทำงานของ Google Map นะฮะเรามาลองนำทางกันสักหน่อยครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ครับผม ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว เนี่ย ก็จะเริ่มทำการประมวลผลนะครับเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเมื่อสักครู่นะฮะ เส้นทางครับ เนี่ยเริ่มนำทางได้ โอเคครับผมนี่ก็จะเริ่มนำทางแล้วนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทราสุข เข้าสู่ซอยลาดพร้าว 87 แยก 2
สำหรับในตัวจอ Android PX30 Series ตัวนี้นะครับ ยังสามารถแบ่ง2จอได้ด้วยนะครับเรากดมาที่ตรงนี้ฮะ กดค้างครับผมแล้วทำการลาก ก็จะแบ่งเป็นครึ่งจอนะครับอีกฝั่งนี้ก็ สามารถใช้งานตัวแผนที่ได้ครับ เนี่ย สามารถดูคลิปครับผมพร้อมกับ นำทางไปด้วยได้เลยครับนี่ฮะลองเพิ่มเสียงดูกัน
และวันนี้ตัวอย่าง Spider-Man ภาคที่ 3 ก็ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา reaction และ
โอเคครับผมสำหรับในส่วนต่อมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์หลักของตัวจอ Android PX30 Series เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Apple CarPlay นั่นเองครับ ผมได้ทำการเสียบตัวสายชาร์จของ iPhone เครื่องนี้นะครับเข้ากับช่อง USB ของรถตรงนี้แล้วนะฮะ ตัวจอ Android เนี่ยก็จะขึ้นเป็นระบบ Apple CarPlay นั่นเองครับ เรามาลองดูกันดีกว่าฮะว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง เนี่ยฮะ Music Streaming ต่างๆ แผนที่ครับผมมาหมดเลยฮะ เนี่ยโทรศัพท์ครับ รายการโปรด รายการล่าสุดครับ รายชื่อ หรือว่าการกดเบอร์ต่างๆครับ สามารถกดได้เลยฮะ หรือว่าในแอปพลิเคชันอื่นครับผม เช่น Apple Map ครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ นี่ฮะ ค้นหา เนี่ยก็สามารถ พิมพ์ ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าแผนที่อีกชนิดหนึ่งนะฮะ ที่เราได้โหลดมาเนี่ยก็เป็น Google Map ครับ ยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เหมือนเดิมครับ ลองดูฮะ ห้างเอสพลานาด โอ้โห แค่สั่งการเมื่อสักครู่เนี่ยก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ ห้างเอสพลานาดที่รัชดา กดเลยครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทราสุเข้าสู่ซอยลาดพร้าว 87 แยก 2
ก็จะมีแอปพลิเคชันอื่นๆเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอ่านข้อความจาก LINE ครับ
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
ก็จะประมาณนี้ครับผม หรือว่าการใช้งาน Spotify ครับผม แอป Music Streaming ต่างๆครับ ลองมาดูกันสัก playlist หนึ่งฮะ นี่ครับ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้จากตัว control พวงมาลัยครับ หรือว่าเลื่อนเพลงฮะ โอ้โห เลื่อนเพลงดูครับ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ สำหรับ ตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ย ลองเลื่อนไปดูแอปอื่นกันบ้างครับ ก็จะมีในส่วนของ Disco Web X ครับผม แล้วก็ Zoom เนี่ย ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการประชุมครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นหน้าการทำงานรวมครับผม สำหรับตัวรถคันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งกล้อง Android อัจฉริยะเข้าไปด้วยครับ เป็นกล้อง MG009 นั่นเองครับ เราสามารถกดมาที่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอก็ได้บันทึกแล้วนะครับ วิธีการดูภาพย้อนหลังเนี่ยกดที่ตรงนี้ครับ การเล่นครับผม นี่ก็จะเป็นวิดีโอที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยครับ กดตรงนี้ครับ จะสังเกตได้ว่ายังไม่มีรูปนะฮะ เรากดมาที่ตรงนี้ครับ ถ่ายรูปครับ มาดูภาพย้อนหลังครับผม การเล่นฮะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่เราได้ทำการถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับผม สำหรับตัวกล้อง Android MG009 เนี่ย เราได้ทำการ ถ่ายทำวิดีโอไว้ครับผมพิเศษมากๆฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น วิดีโอเพิ่มเติมครับที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนนะฮะ สำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้ครับผม ก็คือในส่วนของกล้องมองหลังนั่นเอง เราไปที่เกียร์ถอยหลังนะฮะ นี่ครับภาพจากกล้องถอยหลังเนี่ยก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอ Android ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะก็ได้จบการรีวิวนะครับฟังก์ชันต่างๆของตัวจอ Android ที่ติดตั้งเข้ากับรถ TOYOTA PRIUS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวจอ Android ติดรถยนต์ TOYOTA PRIUS ในตัวนี้นะฮะหรือว่าในจอ Android PX30 Series สำหรับรถรุ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 ครับหรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com นั่นเองครับ หรือว่าถ้าท่านไหนนะครับมีคำถามนะครับอยากถามสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อเรานะครับได้ที่ ID Line @pone ครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ชอบในวิดีโอการรีวิวจอ Android ชุดนี้ของเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยนะครับเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆติดตามเกี่ยวกับข่าวสารนวัตกรรมในรถยนต์ใหม่ๆนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะฮะก็ต้องลาไปก่อนครับกับตัวจอ Android PX30 Series ที่ติดตั้งเข้ากับตัว TOYOTA PRIUS ตัวนี้นั่นเองครับ บ๊ายบายครับ